สรุปหนังสือคู่มือคืนอิสรภาพให้หัวใจ เขียนโดย Nedra Glover Tawwab ในชีวิตของเรามีหลายครั้งที่เราพูดว่า ไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจปวดร้าว มีหลายครั้งที่เราให้เกินกว่าที่มี เพราะคิดว่าการรักคือการเสียสละ แต่เมื่อทำไปนานๆ หัวใจของเรากลับเริ่มอ่อนแรง ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่เพราะเราไม่รู้จักขอบเขต หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นเพื่อเตือนให้เรากลับมารักตัวเอง ผ่านศิลปะแห่งการตั้งขอบเขต ซึ่งไม่ได้หมายถึงการสร้างกำแพงกั้นคนอื่นออกไป แต่คือการสร้างรั้วที่ชัดเจน เพื่อให้เรารู้ว่า พื้นที่ของเราสิ้นสุดตรงไหน และพื้นที่ของคนอื่นเริ่มต้นตรงไหน ผู้เขียนบอกว่า คนจำนวนมาก รู้สึกเหนื่อยกับชีวิต ทั้งที่ภายนอกเหมือนทุกอย่างดี เพราะเรากำลังแบกภาระทางอารมณ์ของคนอื่นไว้บนบ่า แต่ทุกครั้งที่เรายอมทั้งที่ใจไม่พร้อม เรากำลังหักหลังตัวเองอย่างเงียบๆ ทำไมเราถึงไม่กล้าวางขอบเขต เพราะกลัวจะถูกมองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว เราถูกสอนตั้งแต่เด็กว่า คนดีต้องช่วยเหลือ ต้องยอม ต้องเสียสละ แต่ไม่เคยมีใครบอกว่า การดูแลตัวเองก็เป็นความดีรูปแบบหนึ่ง เพราะกลัวจะสูญเสียความสัมพันธ์ เราคิดว่าการพูดว่าไม่คือการผลักคนอื่นออกไป แต่แท้จริงแล้ว ขอบเขตคือสิ่งที่รักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน เพราะไม่เคยเห็นแบบอย่างการตั้งขอบเขต ถ้าเราโตมากับครอบครัวที่ไม่มีพื้นที่ส่วนตัว เราจะไม่รู้เลยว่า การมีขอบเขตหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะเราเองก็ไม่แน่ใจว่าต้องการอะไร เมื่อเราไม่รู้จักตัวเอง เราก็ไม่รู้ว่าควรตั้งขอบเขตตรงไหน สัญญาณว่าคุณกำลังต้องการขอบเขต คุณเหนื่อยทุกครั้งที่อยู่กับบางคน คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่เท่าเทียม คุณรู้สึกผิดเมื่อคิดจะพูดว่าไม่ คุณต้องฝืนความรู้สึกตัวเองเพื่อรักษาความสงบ คุณโกรธบ่อยแต่ไม่กล้าแสดงออก ผู้เขียนบอกว่า อาการเหล่านี้คือสัญญาณจากใจว่าคุณกำลังใช้ชีวิตโดยละเมิดขอบเขตของตัวเอง ขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่คือสะพาน เมื่อเราวางขอบเขต เราไม่ได้ปิดใจจากคนอื่น แต่เรากำลังเปิดใจให้ความสัมพันธ์เติบโตอย่างมีสุขภาพดี วิธีเริ่มต้นตั้งขอบเขตในชีวิต ฟังเสียงในใจอย่างซื่อสัตย์ ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ถ้าคำตอบคืออึดอัด เหนื่อย หรือไม่อยากทำ นั่นแปลว่าขอบเขตของคุณกำลังถูกละเมิด กำหนดสิ่งที่ยอมรับและไม่ได้ เช่น ฉันยินดีช่วยในเวลาปกติ แต่ไม่รับสายงานตอนกลางคืน ฉันพร้อมฟังปัญหาของเธอ แต่ไม่อยากถูกตะคอก การชัดเจนแบบนี้ไม่ใช่การใจร้าย แต่มันคือความซื่อสัตย์ทางอารมณ์ พูดขอบเขตของคุณด้วยความสงบ ผู้เขียนบอกว่า ขอบเขตที่แท้จริงไม่ต้องใช้เสียงดัง เพราะความมั่นใจที่มาจากภายใน จะพูดแทนคำทั้งหมด ยืนหยัดในขอบเขตของตัวเองแม้คนอื่นไม่พอใจ อย่าลืมว่าการตั้งขอบเขต คือการเปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยชิน คนรอบตัวอาจต่อต้านในตอนแรก เพราะพวกเขาคุ้นกับคุณที่ยอมทุกอย่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาจะเริ่มเรียนรู้ว่า คุณคือคนที่น่าเคารพ การฝึกตั้งขอบเขตไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ทันที มันต้องการเวลาและความเข้าใจ ทุกครั้งที่เผลอยอมอีก ก็แค่เริ่มใหม่ได้เสมอ ขอบเขตในความสัมพันธ์แต่ละรูปแบบ ในครอบครัว ผู้เขียนย้ำว่า การรักครอบครัวไม่ได้หมายความว่าต้องยอมทุกอย่าง การปฏิเสธบางเรื่อง เช่น การแทรกแซงชีวิตส่วนตัว หรือการตัดสินใจแทนเรา คือการปกป้องสุขภาพจิตของทั้งสองฝ่าย ในความสัมพันธ์รัก คู่รักที่ไม่มีขอบเขตจะค่อยๆสูญเสียตัวตน การพูดว่า ขอเวลาอยู่คนเดียวบ้าง ไม่ใช่การหนี แต่คือการให้พื้นที่ให้ความรักหายใจ ในที่ทำงาน หลายคนรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้หัวหน้าผิดหวัง แต่การทำงานเกินขอบเขตคือการทำร้ายทั้งสุขภาพและประสิทธิภาพ ขอบเขตในงานคือการรู้ว่า เมื่อไหร่ควรทำเต็มที่ และเมื่อไหร่ควรพัก ในมิตรภาพ เพื่อนที่แท้จริงจะไม่ละเมิดขอบเขตของเรา ถ้ามีเพื่อนที่โทรมาบ่นทุกวันแต่ไม่เคยฟังเราเลย ผู้เขียนบอกว่า เรามีสิทธิ์พักจากความสัมพันธ์นั้นได้ ขอบเขตกับความสงบในใจ เมื่อเรารู้จักตัวเอง เราจะไม่ปล่อยให้ใครมาละเมิดพื้นที่ในใจ เราจะเริ่มพูดว่าไม่ได้โดยไม่รู้สึกผิด เราจะรู้ว่า ความรับผิดชอบของเรามีขอบเขต และเราจะเริ่มให้อย่างเต็มใจ ไม่ใช่เพราะถูกกดดัน บทสรุป อิสรภาพเริ่มต้นที่คำว่าพอ ผู้เขียนปิดท้ายไว้ว่า ขอบเขตคือของขวัญที่เรามอบให้หัวใจของเราเอง เมื่อเรากล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่บั่นทอน เรากำลังพูดว่าใช่กับชีวิตที่สงบและจริงใจ เราจะเริ่มมองเห็นว่า ความรักไม่ใช่การเสียสละจนหมด แต่คือการให้โดยไม่ทำร้ายตัวเอง และสุดท้าย เราจะเข้าใจว่า อิสรภาพไม่ได้เกิดจากการหนีคนอื่น แต่มันเกิดจากการยืนอยู่ท่ามกลางผู้คน โดยยังคงเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่